ค่ะสวัสดีคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมการไลฟ์สดนะคะผ่านทางเพจของสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ค่ะ ตอนนี้นะคะดิฉันพาคุณผู้ชมนะคะมาดูบรรยากาศนะคะการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะ ที่ กีฬาเวทสองนะคะศูนย์เยาวชน ไทยญี่ปุ่นนะคะก็เป็นของกรุงเทพมหานครนะคะที่เปิดให้บริการฉีดวัคซีนนะคะป้องกันโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชนทั่วไปนะคะแล้วก็มีในส่วนของกลุ่มแรงงานนะคะต่างชาตินะคะที่จะให้บริการนะคะในการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะซึ่งก็เปิดให้ลงทะเบียนมาตั้งแต่วันที่ สิบหก นะคะพฤศจิกายนแล้วก็ เริ่มฉีดวัคซีนมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่สามนะคะที่เปิดให้ ฉีดวัคซีนนะคะซึ่งแต่ละวันเนี่ย ก็จะมี การให้บริการนะคะประมาณวันละ สองพัน คนนะคะซึ่ง บรรยากาศนะคะที่เห็นอยู่ในตอนนี้นะคะคุณผู้ชมก็จะ เห็นนะคะว่ามีประชาชนทั่วไปนะคะมี แรงงาน ต่างชาตินะคะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็น ถ้าเป็นแรงงานต่างชาตินะคะไม่ว่าจะเป็นสัญชาติเมียนมานะคะลาว อะไรต่างๆก็จะเป็น นายจ้างนะคะซึ่ง ก็จะมีการแจ้งนะคะประสงค์ที่จะนำเข้ามารับ บริการฉีดวัคซีนนะคะก็จะ พาเข้ามานะคะส่วนประชาชนทั่วไปนะคะก็สามารถที่จะลงทะเบียนนะคะผ่านแอป คิว คิว นะคะของทางกรุงเทพมหานครเพื่อที่จะรับนะคะวันนัดจอง เวลาอะไรต่างๆนะคะเพื่อที่จะ มาฉีดวัคซีนนะคะที่จุดนี้นะคะซึ่ง ซึ่งการให้ฉีดวัคซีนที่จุดนี้นะคะก็มีการให้บริการตั้งแต่ประชาชนที่ยังไม่เคยได้รับการฉีดวัคซีนเข็มไหนเลยแล้วก็ต้องการมารับวัคซีนเข็มแรกนะคะ แล้วก็ เข็มที่สองนะคะรวมถึงบูสเตอร์เข็มที่สามด้วยนะคะแต่ว่าก็จะต้องมีการลงทะเบียนแล้วก็นำเอกสารหลักฐานนะคะไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชนหรือแม้แต่ พาสปอร์ตนะคะหนังสือเดินทางนะคะแล้วก็ ผลการ ยืนยันนะคะว่ามีการลงทะเบียนมาแล้วนะคะรวมไปถึงหลักฐานที่ บอกว่าได้รับการฉีดวัคซีนมาแล้วเข็มแรกต้องการมารับเข็มสองหรือแม้แต่ต้องการมาบูสเตอร์เข็มสามอะไรค่ะซึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะอคอยจัดสถานที่นะคะจุดต่างๆตั้งแต่จุดลงทะเบียนนะคะจนไปถึงจุดบริการฉีดวัคซีนจุดเฝ้าดูอาการแล้วก็ เท่าที่ดูนะคะบริเวณนี้เนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะของ สำนักการแพทย์นะคะปภนะคะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็จะ จัด อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมืออะไรต่างๆนะคะมาประจำการไว้กรณีที่อาจจะเกิดฉุกเฉินนะคะมีอาการแพ้อะไรต่างๆก็จะได้ ส่งตัวได้ทันนะคะในในจุดนี้นะคะ ตอนนี้ก็ ยังเดินทางมาเรื่อยๆนะคะ แต่เท่าที่พูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่เทศกิจของกรุงเทพมหานครที่มาดูแลความเรียบร้อยในจุดนี้บอกว่าวันนี้น่ะ ก็ ประชาชนแล้วก็ผู้ที่ต้องการรับวัคซีนก็ยังยังไม่ไม่มากนักนะคะ น้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะอายุตั้งแต่ สิบสองถึงสิบแปด ปีนะคะก็สามารถที่จะลงทะเบียนนะคะแล้วก็มาฉีดวัคซีนในจุดนี้ได้นะคะซึ่งก็จะเป็นไฟเซอร์นะสำหรับเด็กนักเรียนอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปีแล้วก็เข็มแรกเนี่ยประชาชนทั่วไปก็อาจจะฉีด ซีโนแวคนะคะ ซึ่ง ในการฉีดวัคซีนนะก็ต้อง สอบถามนะคะว่า ยินยอมที่จะฉีดไหมนะคะซึ่งคุณหมอเขาก็จะ คอยสอบถามอยู่นะคะ อันนี้คือลงลงทะเบียนไว้แล้วรอฉีดใช่ไหมคะ
ไม่ได้ลง
อ๋อ walk in เข้ามาใช่ไหมคะอ๋อแล้วก็มามากรอกประวัติอะไรที่นี่แล้วก็ฉีดนี่เป็นเข็มแรกหรือว่าเข็มเท่าไหร่
เข็มแรก
เข็มแรก จะได้ฉีดอะไรคะของซีโนแวคหรือว่าของ
ไม่รู้
ยังไม่รู้ ลงทะเบียนวันไหนคะลง
ไม่ได้ลง
อ๋อแต่แล้วรู้ข่าวจากไหนคะจาก
มาจากตลาด ตลาดเอซีสายไหม
อ๋อ อ๋อก็มีให้ให้ประชาชน walk in เข้ามาฉีดด้วยนะคะ ตอนนี้น่ะการให้บริการฉีดวัคซีนก็มีมีหลายจุดนะคะเหมือนกันนะคะ ประชาชนสะดวกที่จุดไหนก็สามารถที่จะไป รับบริการได้นะคะ เจ๊บอกพี่ walk in เข้ามาเหรอคะ
ฮะ
walk in หรือว่าลงทะเบียนผ่านแอป
ฉีดวัคซีน
วันนี้ฉีดเข็มที่เท่าไหร่อ่ะ
เข็มหนึ่ง
เข็มร้อยเขาให้ฉีดอะไรคะซีโนแวคปะ
ยังไม่รู้เลยไม่ได้ถามเขาเลยค่ะ
ยังไม่รู้ใช่ไหม อ๋อ แล้วกังวลอะไรไหมคะวันนี้เตรียมตัวมายังไงบ้าง
ก็รู้สึกตื่นเต้น
อ๋อ ตื่นเต้นเนาะแล้วทำทำงานหรือว่าอยู่ในพื้นที่เสี่ยงยังไงไหมคะ
อยู่ตลาดค่ะทำงานที่ตลาด
อยู่อ๋ออยู่ในตลาดก็ถือว่ามีความเสี่ยง
ค่ะ
อืม มีมีคนในตลาดนี้ติดเชื้ออะไรหรือว่ารับรับวัคซีนกันไปเยอะหรือยังคะ
ไม่มี รับรับไปเยอะแล้ว
รับไปเยอะแล้ว ขอโทษนะคะ วันนี้นี่ฉีดวัคซีนยี่ห้ออะไรบ้างให้กับประชาชนที่มา หรือว่า
วันนี้
อืม นี่เป็นจุดตรวจสอบประวัตินะคะ
คุณจันทิมาเรียบสวัสดิ์ค่ะ คุณจันทิมาเรียบสวัสดิ์ค่ะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ตั้งแต่จุดลงทะเบียนซักประวัตินะคะ พบแพทย์แล้วก็มีจุดฉีดวัคซีนแล้วก็จุดนั่งพักดูอาการนะคะ เป็นเวลา สามสิบ นาทีนะคะ
คุณธนัท
สำหรับประชาชนที่
พักวัฒนาชัยค่ะ คุณธนัทพักวัฒนาชัยค่ะ
ไม่มีอาการอะไรก็จะได้รับนะคะ หนังสือรับรองนะคะว่า ผ่านการฉีดวัคซีนแล้วนะคะ ถึงจะให้เดินทางกลับนะคะ เท่าที่ดูนะคะ วันนี้นะคะ ก็ คนก็ยังไม่ไม่เยอะมากนะคะ ยังทยอยกันมาได้เรื่อยๆนะคะสำหรับ
คุณเฉลิมรักซ้อนค่ะคุณเฉลิมรักซ้อนค่ะ
ประชาชนนะคะ ที่จะ เข้ามารับการฉีดวัคซีนนะคะ
คุณประภาสีพักวัฒนาชัยค่ะ คุณประภาสีพักวัฒนาชัยค่ะ คุณสมเกียรติ กาญจนชาติค่ะ คุณสมเกียรติ กาญจนชาติค่ะ
พี่วันนี้มาฉีดเข็มเท่าไหร่อ่ะ
ฮะ
มาฉีดเข็มที่เท่าไหร่
เข็มแรกครับพี่
เข็มแรกอ๋อเป็นเป็นคนไทยปะ
ไม่ใช่คนไทย
อ๋อเป็นเป็นสัญชาติอะไรคะ
สัญชาติกะเหรี่ยงครับ
ฮะ
กะเหรี่ยงครับ
กะเหรี่ยงใช่ไหมทำงานที่กรุงเทพเหรอคะ
ครับ ใช่ครับ
วันนี้เราลงทะเบียนมาเองหรือว่านายจ้างพาเรามา
เรามาเองเราแต่ว่าเจ้านายลงให้ครับ
อ๋อเจ้านายลงให้แล้วก็มาเองมามากันเยอะปะที่เรา
ครับ ครับ มากันสี่คนครับ
อ๋อทำงานอะไรอะคะ
เพื่อ ทำงานตลาดอีซี
ฮะ
ทำงานที่ตลาดครับ
ตลาดก็คืออะไรเงี้ยค้นของขายของเข็นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ ขายของครับ
ตลาดอะไรอะคะ
ตลาดอีซีครับ
ตลาดอีซีอ๋อ
ครับ
ขอขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมว่ารู้สึกยังไงบ้างวันนี้
โอเคครับ พอได้ครับ
เออขอถือมาให้พี่หน่อย ค่ะ อ่า เป็นเป็นคนสัญชาติอะไรนะคะ
สัญชาติกะเหรี่ยงครับ
อ๋อแล้ววันนี้มามามาฉีดวัคซีนได้ยังไงคะใครลงทะเบียนเอง
ก็ถ้าไม่ฉีดก็ไปทำงานที่ตลาดไม่ได้
อ๋อก็คือนายจ้างลงทะเบียนให้มา
ครับผม
อืมมากันกี่คนนะคะ
มากันสี่คน
สี่คน แล้วจะได้ฉีดวัคซีนยี่ห้ออะไรรู้หรือยังคะ
อันนี้เขาเขียนว่าผมจำไม่ได้แล้วเรียกเมื่อกี้เรียกคุย
อ๋ออ๋อฉีดฉีดเข็มแรกใช่ไหม
ใช่เขียนแรกครับ
อ๋อแล้วรู้สึกยังไงบ้างเตรียมตัวมันยังไงบ้าง
เตรียมตัวเยอะเลยครับ
ยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังหน่อย
ก็เตรียมตัวให้ดีครับ
อ๋อเตรียมตัวให้ดีอืมแล้วหลังกลับไปก็คือไปทำงานได้ปกติใช่ไหม
ครับ ครับผม
ที่ตลาดนี่คือไม่ได้หยุดเลยใช่ไหมทำงานมาตลอดเลยใช่ไหม
ทำงานมาตลอด
อืมที่ตลาดมีคนติดเชื้อยังไงปะ
ไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหมอืมแล้วกังวลอะไรไหมเรามีความกังวลอะไรไหม
ไม่กังวลอะไรครับ
อืม ก็คือลงทะเบียนถูกต้องเรียบร้อย
ถูกถูกต้องเยอะเลยครับ
อยู่ที่ไทยมานานหรือยังคะทำงานที่ไทย
อยู่ประมาณหลายปีแล้วครับ
อ๋อหลายปีแล้วอืม ขายอะไรคะที่ตลาด
ขายหมูครับ
ขายหมูมีความเสี่ยงอะไรไหมในในตลาดเรา
ไม่มีครับ
อ๋อเรามีมีมาตรการป้องกันยังไงบ้างอะที่ที่ตลาด
ที่ตลาดก็มีป้องกันเชื้อเยอะเลยทีเดียว
อืม
แต่ว่าเราไม่รู้ละเอียดเท่าไหร่
อืม โอเคแต่ถ้าฉีดวัคซีนแล้วก็น่าจะมั่นใจขึ้นไหม
มั่นใจขึ้นครับ
มั่นใจขึ้นเนาะ
จะได้ป้องกันตัวให้ดีมากขึ้น
อืมแต่มีวิธีดูแลตัวเองยังไงบ้างเพราะว่าต่างชาติก็อาจจะมีคนติดเชื้อเยอะอะไรอย่างเงี้ยในที่ผ่านในที่ผ่านมา
ก็กาห้องก็เล่นอาบน้ำก็เวลามาทำงานก็ใส่แมสสองชั้น
อืม
เวลากาห้องเล่น ออกแอลกอฮอล์ล้างมือเสร็จก็อาบน้ำก็ เห็นข้าว
อืม โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะนั่นก็เป็น กะเหรี่ยง เขียนสัญชาติว่าอะไรอะคะ
อันนี้สัญชาติอย่างมากที่ถ้าเราเช็คพาสปอร์ตนี่
อ๋อเขียนว่าเมียนมาแต่ว่าเราเป็นกะเหรี่ยงอ๋อมามาที่ไทยก็ประมาณปีกี่ปีแล้วปีสองปี
ประมาณหกเจ็ดปีแล้ว
อ๋อหกเจ็ดปีอืม
มาตั้งแต่อายุสิบห้า
อ๋อ ก็ค้าเขียงหมูอะไรอยู่ในตลาดใช่ไหม
ใช่ใช่
อื ค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็ต้อง อ บอกก่อนนะคะว่ามีประชาชนทั่วไปทั้งคนไทยชาวต่างชาตินะคะ วันนี้ก็เปิดกว้างเลยนะคะให้มารับบริการนะคะฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะคะ ที่ไม่ใช่คนไทยนะคะแล้วก็มาทำงานที่ในในไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งนะคะอย่างเมื่อสักครู่ที่เราคุยก็คือเป็นสัญชาติเมียนมานะคะก็มา มาฉีดวัคซีนนะคะก็นายจ้างก็ลงทะเบียนให้มารับบริการฉีดวัคซีนแล้วก็มีแรงงานไซต์ก่อสร้างนะคะเมื่อสักครู่นี้ก็เห็นแรงงานหลายหลายคนนะคะหลายสิบคนนะคะซึ่งนายจ้างก็ลงทะเบียนแล้วก็ พามาฉีดวัคซีนนะคะ พี่คะ อ๋ออ๋อ เรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคุณผู้ชม ก็ไลฟ์สดให้ได้รับชมกันนะคะสำหรับบรรยากาศการฉีดวัคซีนนะคะที่ อาคารกีฬาเวทสองนะคะศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดงนะคะ ซึ่งวันนี้ก็มีคุณหมอนะคะจากสำนักอนามัยของกรุงเทพมหานครนะคะที่มาให้บริการในในจุดนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้ใครที่นะคะยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนนะคะหรือว่าฉีดแล้วเข็มแรกเป็น ซีโนแวคหรือว่าต้องการ ฉีดเข็มที่สองเนี่ยก็ลงลงทะเบียนได้นะคะเพราะว่าเท่าที่เราดูเนี่ยก็มีวัคซีนนะคะที่ ให้ทั้งเข็มแรกเข็มที่สอง booster เข็มที่สามแล้วก็คนที่ ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะแล้วก็ ป่วยนะคะอันนี้ก็ต้องรอให้หายประมาณหนึ่งเดือนนะคะถึงจะ เข้ามารับการฉีดวัคซีนได้นะคะก็เป็น ข้อกำหนดนะคะที่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็กำหนดไว้นะคะสำหรับคนที่จะได้รับวัคซีนนะคะ ในเบื้องต้นนะคะ ค่ะเดี๋ยวจะขออนุญาตพักการไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ